การใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่ ใช่ว่าจะใช้ได้แต่กระแสโลกในปัจจุบันเท่านั้น แต่กับกระแสสุขภาพในยุคนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน หลายคนที่ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ ทานอาหารที่ไม่ถูกหลักอนามัย ตับของคุณอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วก็ได้ ดังนั้น Liver Detox จึงเข้ามามีบทบาทในการล้างพิษตับ ช่วยให้ตับฟื้นฟูตัวเอง ร่างกายก็จะกลับมาทำงานได้เป็นปกติเร็วขึ้น
การที่จะรักษาตับอีกวิธีหนึ่งนั่นคือการให้วิตามินที่เขาเรียกว่า Liver Detox
Liver Detoxification นะครับเป็นโปรแกรมสำหรับฟื้นฟู แล้วก็บำรุงเซลล์ตับ เป็นการให้น้ำเกลือทางหลอดเลือดนี่แหละครับที่มีสูตรเฉพาะสำหรับฟื้นฟูตับ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์ต่างๆนะครับที่ช่วยในกระบวนการทำงาน แล้วก็การเผาผลาญภายในเซลล์ตับ รวมถึงกรดอะมิโนที่จำเป็น
อืม
แล้วก็ยังมีแร่ธาตุและวิตามิน ที่จะช่วยทำให้กระบวนการทำงานของเซลล์ตับ สามารถปรับตัวได้ดีขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองจากความเสื่อมหรือความอ่อนล้าได้ด้วยครับ
อ๋อหมายความว่าเราให้วิตามินทางหลอดเลือดเนี่ยมันวิ่งไปจัดการที่ตับได้เลย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับมันรู้เลย
ใช่ เพราะว่ามันเป็นเอนไซม์เฉพาะที่ตับจำเป็นต้องใช้
อ่า
ในการเปลี่ยนสารพิษหรือสารเคมีที่สะสมภายในตับ เพื่อที่จะเตรียมกำจัดออกในรูปของอุจจาระครับ
คนที่อายุขนาดไหนแค่ไหนถึงสมควรที่จะทำคอร์สนี้ครับ
จริงๆสามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับ ตั้งแต่อายุ 20 ขึ้นมาก็สามารถทำได้แล้ว
ทุกคนที่ให้สูตร Liver Detox เนี่ย Detox ตับเนี่ย
อืม
จะเห็นผลทุกคนเลยไหมว่าตับจะดีขึ้น
เห็นผลทุกคนครับ
ไม่ได้ขึ้นอยู่เฉพาะบุคคล
จริงๆก็ขึ้นอยู่เฉพาะบุคคล แต่ว่าบางคนที่เป็นตับแข็งมาก่อน อย่างเงี้ยครับอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการที่จะฟื้นตัว
อ่า
แต่ในคนที่ตับแข็งแรงอยู่แล้ว เราก็เหมือนมีการฟื้นฟูความเสื่อมของตับให้ดีขึ้น บำบัดเซลล์ตับให้ดีขึ้น
คอร์สนึงกี่ครั้งครับ
10-20 ครั้งครับ
10 ครั้งเนี่ยให้สัปดาห์ละครั้งหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับให้สัปดาห์ละ 1ครั้ง
ถูกไหมครับ ให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งในคอร์สแรกเนี่ยเห็นผลเลยไหม
เห็นผลเลยจากการตรวจเลือด ตรวจค่าไขมัน ว่าค่าไขมันลดลง ค่าการอักเสบของตับลดลง
ก็ดีกว่ากินยาเนาะ
ดีกว่าครับ <laughs> เพราะว่ากินยาก็ไม่รู้ว่าจะลืมบ้างหรือเปล่าอะไรครับ แต่ถ้ามาฉีดก็คือได้ครบถ้วน แล้วก็มาทำแค่สัปดาห์ละ1ครั้ง
เออ
การล้างหน้าล้างตัวคือการทำความสะอาดภายนอก แต่ภายในหากได้รับการล้างสารพิษออกไปบ้าง โดยเฉพาะตับจะเป็นเรื่องที่ดีมาก อย่าคิดว่าเป็นเรื่องยาก เพราะการฟื้นฟูดูแลตับด้วย Liver Detox จะทำให้ตับกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก UM Clinic TheExclusiveHealth